โคตรมวยสุดพลังวันนี้ขอเสนอ การพ่ายแพ้ครั้งแรกของโคตรแชมป์อาเธอร์เบเทอร์บีเยฟ เจ้าพ่อหมัดโคตรหนักฉายาคิงอาเธอร์ โดยก่อนที่จะเสียแชมป์ในไฟล์ล่าสุดนะครับอาเธอร์เบเทอร์บีเยฟเนี่ยได้ครองแชมป์ถึงห้าสถาบันในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆในวงการมวย แต่โค้ชแชมป์ก็ต้องมีวันที่เสียแชมป์แล้ววันนั้นก็มาถึงครับวันที่ ดี บี ที Vivo นักชกชาวรัสเซียเอาชนะคะแนนอาเธอร์เบเทอร์บีเยฟไปได้ในไฟต์รีแมตช์ทำให้อาเธอร์เนี่ยเสียเข็มขัดแชมป์โลกห้าสถาบันไป และแฟนหมัดมวยทั่วโลกเชื่อเป็นเสียงเดียวกันว่าจะต้องมีไฟต์ที่สามแน่นอนหลังจากที่ทั้งคู่ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในสองไฟต์แรกแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปพูดถึงการเสียแชมป์ของอาเธอร์เบเทอร์บีเยฟเรามาทำความรู้จักกับโค้ชแชมป์กันก่อนว่าเขาเก่งกาจและยิ่งใหญ่มากเพียงใดจนมามีวันนี้ได้
Heavyweight champion of the world, Artur Beterbiev.
อาเธอร์นะครับมีชื่อเต็มๆว่าอาเธอร์อาซิลเบโควิชเบเทอร์บีเยฟเป็นนักมวยอาชีพชื่อดังชาวรัสเซียและแคนาดาซึ่งถือสัญชาติของทั้งสองประเทศเขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า อาเธอร์อายุ สี่สิบ ปีครับส่วนสูง หก ฟุต หนึ่ง นิ้วหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรเป็นชาวมุสลิมเชื้อสายเชเชนชาวเชเชนหรือชนชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในแถบเทือกเขาคอเคซัส ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยของประเทศรัสเซียเบเทอร์บีเยฟเกิดที่เมืองคาซาฟยูฟประเทศรัสเซียปัจจุบันอาศัยอยู่ที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดาครับซึ่งชีวิตครอบครัวของอาเธอร์สมรสแล้วครับมีลูกด้วยกันทั้งหมดสี่คน โดยสมัยเมื่อครั้งชกมวยสมัครเล่นในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทเขาสามารถคว้ารองแชมป์เหรียญเงินในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี สองพันเจ็ด และเหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี สองพันแปด และ World Championship ปี สองพันเก้า รวมถึงเหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปปี สองพันหก และปี สองพันสิบ และนอกจากนี้นะครับอาเธอร์ยังเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศในรุ่น Heavyweight ในโอลิมปิกปี สองพันสิบสอง อีกด้วยอาเธอร์นะครับได้รับการยอมรับถึงพลังหมัดที่ทรงพลังและยอดเยี่ยมมากๆโดยมีสถิติในการชกมวยอาชีพที่สุดโหดนั่นก็คือชก ยี่สิบสอง ไฟต์ชนะ ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ชนะน็อก ยี่สิบ ไฟต์และแพ้เพียงแค่หนึ่งไฟต์เท่านั้นโดยแพ้ในไฟต์ล่าสุดที่แพ้ให้กับ ดี บี ที Vivo ต้องบอกเลยว่าหมัดของอาเธอร์นี่ใครโดนเข้าไปนะครับยากที่จะลุกขึ้นมาได้ครับผม อาเธอร์เริ่มชกมวยอาชีพไฟต์แรกเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสาม นะครับ โดยเจอกับคริสเตียนครูซนักชกชาวอเมริกัน ที่เซ็นเตอร์มอนทรีออลประเทศแคนาดาครับ ผลปรากฏว่าอาเธอร์เปิดตัวได้อย่างสวยหรูครับ ด้วยการเอาชนะ ที เค โอ คริสเตียนครูซไปได้ในยกที่ สอง เท่านั้น และต่อมาในไฟต์ที่ สอง ถึงไฟต์ที่ สิบเอ็ด อาเธอร์ชนะน็อกคู่แข่งได้ทั้งหมดครับผมทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมามากมาย จนกระทั่งมาถึงไฟต์ที่ สิบสอง ครับ เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด อาเธอร์ได้ก้าวขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์โลก ไอ บี เอฟ รุ่นไลท์เฮฟวีเวทที่ว่าง กับเอลิโก คอลลิง นักชกชาวเยอรมัน ที่เซฟมาร์ทเซ็นเตอร์ แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ผลปรากฏว่าอาเธอร์เอาชนะน็อกได้ในยกที่ สิบสอง ส่งผลให้เขาคว้าแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ไปครองได้สำเร็จเป็นเส้นแรก ต่อมาในไฟท์ที่ สิบสาม และ สิบสี่ นะครับ อาเธอร์สามารถป้องกันแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ไว้ได้โดยการน็อกคู่ต่อสู้ทั้งสองไฟท์ มาถึงไฟท์ที่ สิบห้า นะครับ เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า เป็นการพบกันระหว่างแชมป์ ไอ บี เอฟ และแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี โดยอาเธอร์ถือครองเข็มขัดแชมป์โลก ไอ บี เอฟ พบกับโอเล็กซานเดอร์ กราสดิก นักชกชาวยูเครน ผู้ถือครองเข็มขัดแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี อยู่ในขณะนั้น โดยจัดขึ้นที่เลคูรัสเซ็นเตอร์ เพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ผลปรากฏว่าอาเธอร์เบเทอร์บีเยฟนะครับ เอาชนะน็อกโอเล็กซานเดอร์ กวาสดิก ไปได้ในยกที่ สิบ ส่งผลให้อาเธอร์กระชากเข็มขัดแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นไลท์เฮฟวีเวทมาครองได้สำเร็จ และรักษาแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ไว้ได้ และต่อมาไฟท์ที่ สิบหก และ สิบเจ็ด นะครับ อาเธอร์สามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ไอ บี เอฟ และ ดับเบิลยู บี ซี โดยเอาชนะน็อกคู่แข่งทั้งสองไฟท์ มาถึงไฟท์ที่ สิบแปด ครับ เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง อาเธอร์เบเทอร์บีเยฟ เจ้าของแชมป์โลก สอง สถาบัน ไอ บี เอฟ และ ดับเบิลยู บี ซี ได้ท้าชิงตำแหน่งแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นไลท์เฮฟวีเวทกับโจสมิธจูเนียร์นักชกชาวอเมริกัน โดยมีเข็มขัด สาม เส้นเป็นเดิมพันครับ ไฟต์นี้ชกกันที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ผลปรากฏว่าอาเธอร์เอาชนะน็อกไปได้อย่างรวดเร็วในยกที่ สอง ส่งผลให้เขารวบรวมเข็มขัดแชมป์โลกทั้ง สาม เส้นเอาไว้ได้
I B F, W B O, Light Heavyweight.
ต่อมาในไฟท์ที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ นะครับ อาเธอร์ชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก สาม สถาบัน ผลปรากฏว่าเขาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ทั้ง สอง ไฟท์และรักษาเข็มขัดเอาไว้ได้ ก็มาถึงไฟท์ที่แฟนๆหมัดมวยทั่วโลกรอคอยครับ เกิดหนึ่งร้อยสิบสอง และเสมอกันที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ จากชัยชนะในไฟท์นี้ครับทำให้อาเธอร์เบเทอร์บีเยฟเนี่ยผงาดรวม ห้า แชมป์ ห้า สถาบัน ได้สำเร็จในรอบ ยี่สิบสี่ ปีเลยทีเดียว พร้อมกันนี้นะครับเบเทอร์บีเยฟยังเดินหน้าทำสถิติชนะรวด ยี่สิบเอ็ด ไฟท์และถือเป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวไม่สามารถเอาชนะน็อกคู่ชกได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ดิมิทรี บิโวเนี่ยคู่ชกต้องเสียสถิติแพ้เป็นครั้งแรกหลังจากทำสถิติชนะรวดมาตลอด ยี่สิบสาม ไฟท์ จากที่ผมดูมานะครับอาเธอร์เบเทอร์บีเยฟเนี่ยหมัดหนักจริงๆ แค่โดนจิตเฉียดโดนไม่เต็มเนี่ยยังมีโอกาสน็อกสูงเลยนะครับสำหรับเจ้าเบเทอร์บีเยฟเนี่ย สุด ต่อมาไม่นานก็เป็นไปตามที่แฟนๆมวยทั่วโลกคาดการเอาไว้ครับ คู่ระหว่างบีโวและเบเทอร์บีเยฟต้องมีการรีแมตช์เกิดขึ้นแน่ๆ และก็เกิดขึ้นจริงๆครับ โดยในไฟท์รีแมตช์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง สดๆร้อนๆเลยครับ โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ห้า สถาบันเป็นเดิมพัน ไฟท์นี้เกิดขึ้นที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียเช่นเดิมครับ โดยกำปั้นชาวรัสเซียวัย สามสิบสี่ ปี ดิมิทรี บิโวเนี่ยขึ้นสังเวียนทำศึกล้างตากับอาตูเบเทอร์บีเยฟกำปั้นเพื่อนร่วมชาติหน้าเดิมที่เจอกันมาแล้วในไฟท์แรก เกมการชกในไฟท์นี้สุดสูสีครับ นักมวยทั้งคู่เปิดฉากแลกหมัดกันอย่างเดือดตลอดทั้ง สิบสอง ยก ชนิดที่ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว ก่อนที่สุดท้ายกรรมการจะชูมือให้ดิมิทรี บิโวเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบไม่เป็นเอกฉันท์ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม จากชัยชนะในไฟท์นี้นะครับทำให้ดิมิทรี บิโวล้างแค้นได้สำเร็จครองแชมป์โลก ห้า สถาบันไว้ได้ รวมทั้งยังเป็นการยัดเยียดความปราชัยไฟท์แรกในชีวิตให้กับอาตูเบเทอร์บีเยฟ และทำให้ยุติการครองแชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ที่ครองมายาวนานถึง แปด ปีไว้ได้ ภายหลังจบไฟท์นะครับ ผู้แพ้วัย สี่สิบ ปีเนี่ยที่เสียทั้งแชมป์เสียทั้งสถิติได้เผยว่า ผมไม่ได้อยากพูดถึงการให้คะแนนของกรรมการ ผมขอแสดงความยินดีกับ บิโวจริงๆ และผมไม่ได้อยากชกไฟท์รีแมตช์นี้เลย แต่ไม่เป็นไร เราจะชกกันอีกในครั้งที่สาม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปการพ่ายแพ้ครั้งแรกของโคตรแชมป์อาเธอร์บีเทอร์บีเยฟ เจ้าพ่อหมัดโคตรหนักฉายาคิงอาเธอร์ ถ้าเพื่อนๆชอบมวยเหมือนกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้โคตรมวยสุดพลังขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ